สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รวย Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสูตร3ตัวบนตรงๆนะครับ ซึ่งจะมาคำนวณให้ดูกันของงวดวันที่ 16 มีนาปี 65 นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดู สูตรอันนี้กันเลยนะครับ ก็จะมาลงให้ดูกันเป็นงวดแรกนะครับ อันนี้เป็นของ งวดล่าสุดที่ออกนี่นะครับ 905 นะครับ นี่เลยครับ แบบนี้นะครับ เรามาลุ้นกันต่อนะครับ วิธีคิดสูตร3ตัวบนนะครับ3ตัวบนตรงๆนะครับก็เป็นสูตรวงในนะครับ เราจะเริ่มนะครับคำนวณตั้งแต่งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก็จะเข้าในงวดนี้นะครับ597นี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็นำเลขที่ออกนะครับตั้งแต่308นะครับนำมาเรียงไว้แบบนี้นะครับ ก็เรามาบวกกันนะครับ100บวกกับ10นะครับเป็น3 0บวกกับ8นะครับเป็น8แบบนี้นะครับนี่นะครับ ทีนี้ นี่นะครับ3ตัวนี้นะครับจับกับสูตรเลขเฉพาะนะครับ เป็น5นะครับ สูตรเลขเฉพาะของ5มีค่าเป็น3แบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรเลขเฉพาะของ8จะมีค่าเป็น1แบบนี้ครับจะสลับกันอยู่นะครับ อันนี้ผมจะไม่อธิบายแล้วนะครับก็ใครที่ติดตามอยู่ก่อนน่าจะทราบกันดีแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นสูตรปักหลัก110หน่วยนะครับแบบตรงๆเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกก็จะหาหลักร้อยกันเลยนะครับ นำนะครับตัวนี้นะครับ5นะครับ บวกกับหลัก10เนี่ย ก็บวกกับหลักหน่วยนะครับก็จะนำ3เลขนี้มาบวกกันซึ่งเราก็จะได้เลขเด่นหลักร้อยนะครับที่2เลข5บวก0บวก8นะครับจะมีค่าเท่ากับ3นะครับตัวแรกนะครับเด่นหลักร้อยที่3 3ตัวนี้ครับจับกับสูตรเลขเฉพาะของ3นั่นคือ5นะครับก็จะเช่นเดียวกับแบบนี้เลยนะครับโอเคนะครับ ต่อมานะครับหาตัวเด่นนะครับ เด่น10หน่วยครับก็คือนำหลักร้อยของวันนี้นะครับ308นี้ครับมาบวกกับหลักนี้นะครับตัวนี้นะครับที่เรานำมาบวกกันได้นะครับที่3 3บวก3เป็น6บวกกับ1ของที่อีกครั้งนะครับเราจะได้ตัวเด่น10หน่วยนะครับก็จะเขียนให้ไว้แบบนี้เลยนะฮะ3บวก3บวก1ของที่นะครับค่าเป็น7นะครับเด่นตัวแรกนะครับ10หน่วยที่7ตัวต่อไปนะครับ ก็จะนำ3เลขนี้มาบวกกันนะครับก็จะมี0มี8มี1นั่นเองนะครับ3เลขนี้มาบวกกันเราก็จะได้เลขเด่นนะครับ ที่10หน่วยนะครับ0บวก8บวก1นะครับก็จะมีค่าเป็น9นั่นเองครับเราจะได้แบบนี้นะครับ2คู่นี้เท่านั้นเองครับ ก็2คู่นี้ซึ่งมันจะมานะครับแบบตรงๆก็จะ จับประกบให้เลยนะครับหลักร้อยนะครับจะเด่น3 5นะครับเราก็มาดูกันเลยนะครับ จับคู่ให้นะครับหลักร้อย3 5ก็เขียนให้ตรงนี้นะครับ นี่เลยครับ นี่คือหลักร้อยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับคู่นี้เป็นคู่เด่น10หน่วยนะครับเนี่ย79นะครับเราเข้ามา ประกบกันเลยครับ79นะครับ79แล้วก็กลับด้วยนะครับ ก็เป็น97เนี่ยแบบนี้ เราจะได้แบบนี้นะครับ4คู่นะครับ4ชุด4ชุดนะครับ เลขที่ออกนะครับ เลขที่ออกถัดจากงวดนี้นะครับ308ก็คือ597นั่นเองนะครับ เลขออก597นะครับ เรามาดูกันนะครับใน4ชุดที่เรานำมาประกบกับสูตรปักหลักนะครับ100กับ10หน่วย ชุดที่เข้านะครับ ก็คือนี่เลยครับ เลขออก597ใช่ไหมครับนี่เลยครับคู่นี้ครับ เนี่ย597ครับออกตรงๆนะครับ เนี่ย4ชุด4ชุดนี้ก็จะมานะครับ1ชุดตรงๆนะครับเป็นงวดแรก โอเคครับ เราจะได้แบบนี้ครับ ก็เป็นสูตรคำนวณตรงๆนะครับ ก็จะเน้นไปที่4ชุดตรงนะครับต่อมา งวดนี้นะครับ ต่อมางวดที่2ครับก็จะใช้งวดนี้ครับ597นี่ครับมาคำนวณนะครับ597นะครับเลขออกคืองวดนี้นะ เรามาดูกันต่อครับ อันดับแรกนะครับก็จะนำมาเรียงไว้แบบนี้ครับกระจายเลขกันก่อนนะครับอันดับแรก5นะครับ5บวกกับ9นะครับเนี่ย5บวก9เป็น4นะ แล้วก็9บวกกับ7นะครับเนี่ย9บวก7เป็น6นี่ครับ ต่อมานะครับ5จับกับสูตรเลขเฉพาะนะครับเป็น3สูตรเลขเฉพาะของ7นะครับคือตัวนี้นะครับ เป็น0ต่อมานะครับ หาหลักร้อยนะครับจะหาหลักร้อยนะครับ ก็นำ3ครับบวกกับ9บวกกับ7นะครับนี่ครับ ก็จะมีค่าเป็น9นะครับตัวแรกนะครับหลักร้อยตัวแรกที่ได้นะครับก็จะมีค่าเป็น9 9ตัวนี้ครับจับกับสูตรเลขเฉพาะนะครับสูตรเลขเฉพาะของ9จะมีค่าเป็น6แบบนี้นะ96นะครับ ต่อมา ตัวเด่นนะครับเด่น10หน่วย ก็ เริ่มที่ สูตรนี้ครับนำหลักร้อยครับบวกกับ4ครับ5บวก4ครับเป็น9 9บวกกับ1ของที่นะครับเป็น0ครับ ตัวแรกนะครับเด่น10หน่วยนะครับได้ที่0ต่อมาตัว ต่อไปนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็นำ9นะครับที่เป็นหลัก10นะครับมาบวกกับ6บวกกับ0นี่นะครับ9บวก6บวก0ครับจะมีค่าเป็น5นั่นเอง เราก็จะได้2คู่นี้ครับ ทีนี้ นำมาจับประกบกันได้เลยนะครับ หลักร้อยนะครับก็จะเรียงให้ไว้แบบนี้ครับก็จะมี9กับ6นะครับ เนี่ยมี9มี6นี่คือหลักร้อยนะ ส่วนอันนี้05นี้เด่น10หน่วย ก็นำมา เขียนไว้ครับ05นะครับเนี่ย05แล้วก็สลับเป็น50อย่างนี้นะครับ50เนี่ยเราจะได้แบบนี้ เลขที่ออกนะครับถ้าจะนี่เลยครับ ถ้าจะงวด597ครับก็คือ905นั่นเองนะครับเลขออก905นะครับ นี่เลยครับ วันล่าสุดนะครับเลขออก905ซึ่งสูตรอันนี้นะครับเข้าตรงๆนะครับทุกคนเนี่ยสูตรจะเข้าแบบนี้ครับ905นะครับ ออกเนี่ยตรงๆนะครับ4ชุดเท่านั้น หลักร้อยครับเราย้อนกลับมาดูนะครับสถิติหลักร้อยครับเข้าที่5นะครับหลักร้อยเข้าที่5 10หน่วยนี้ครับซึ่งมันจะติดมานะครับ2เลขนะครับจะต้องติดมา2เลขถึงเราจะได้แบบนี้นะครับตรงๆนั่นเอง แล้วก็งวดที่2นี้ครับคำนวณที่9กับ6นะครับเข้าที่ตัวเด่น9นะครับ มันหลักร้อยส่วน10หน่วยนี้จะมา ทั้ง2เลขนะครับถึงเราจะได้ชุด3ตัวตรงนั่นเองนะครับ โอเคครับเรามาลุ้นกันต่อนะครับนี่เลยครับ เข้ามานะครับ2งวดติด เนี่ยก็ มีอยู่ในใบนี้นะครับที่สรุปให้ไว้นะครับโค้งสุดท้ายครับ059นะครับ ก่อนนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ งวดล่าสุดนะครับ งวดล่าสุดก็จะ เราจะนำนะครับ3ตัวบนงวดล่าสุดครับ905นะ เลขออก9 0 5นะครับ เหมือนเดิมครับ เราดูดีๆนะครับ วิธีคิดนะครับเรากระจายเลขกันก่อนนะครับแบบนี้นะครับจะกระจายเลขแบบนี้กันก่อน9บวก0นะครับเป็น9นะ0บวก5เป็น5นะโอเคนะครับ แล้วก็9ตรงนี้ครับจากสูตรเลขเฉพาะของ9นะครับ ก็เป็น6นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็5นะครับสูตรเลขเฉพาะของ5เป็น3นี้ ทีนี้หาหลักร้อยนะครับตัวสูตรแรกนะครับจะหาหลักร้อยกันก่อนนะครับนำ6มาบวกกับหลัก10บวกกับหลักหน่วยนะครับ6บวก0บวก5นะครับเป็น1นะครับ หลักร้อยนะครับเด่นตัวเลขตัวแรกนะครับได้ที่1นะครับ6บวก0บวก5บวกกันนะครับจะมีค่าเป็น1 1ตรงนี้นะครับจับกับสูตรเลขเฉพาะของ1ครับนั่นคือ8แบบนี้นะครับ18ครับส่วน เด่น10หน่วยอ่ะ10หน่วยก็นี้เลยครับใช้หลักร้อยนะครับบวกกับ9นะครับ9ตัวนี้ก็มาจาก9บวก0เนี่ยเป็น9นะครับโอเคนะครับ แล้วก็บวกกับ1ของที่อีกครั้งนะครับนี่นะครับ9บวก9นะครับเป็น8 8บวกกับ1ของที่นะครับเป็น9นะครับนี่นะครับตัวแรกนะครับเป็น10หน่วยที่9นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็นำ0บวกกับ5นะครับนั่นคือหลัก10มาบวกกับ5ตัวนี้นะครับที่ได้จากนำ0กับ5บวกกันครับจนค่าเป็น5นะครับแล้วก็มาบวกกับ3ตัวนี้ครับ3ตัวนี้ก็จับกับสูตรเลขเฉพาะของ5ตัวนี้ครับที่เป็นหลักหน่วยก็จะได้แบบนี้โอเคนะฮะ0บวก5บวก3นะครับจะมีค่าเป็น8นั่นเองครับซึ่ง2เลขครับจะเด่น10หน่วยนั่นเองครับก็จะติดมานะครับถ้าดูจากสถิติก็จะติดมาถึง2เลขนะครับ ทีนี้เรามาจับประกบกันได้เลยครับเราก็จะได้ชุด3ตัวตรงในงวดประจำวันที่16 มีนาแล้วนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับชุดที่ได้นะครับเรา นำตัวเด่นหลักร้อยนะครับนั่นคือ18นะครับมาเรียงไว้นะครับ18เนี่ย1กับ8เด่นหลักร้อยนะส่วน10หน่วยก็นี้เลยครับ98ครับ มาจับแบบนี้เลย คู่แรกนะครับ98นี่ครับ แล้วก็89นะครับ เราจะได้แบบนี้ครับ โอเคนะ4ชุดนี้นะครับ รอผลออกนะครับ ในงวด ประจำวันที่16มีนานี้ครับ ก็ สูตรจะเดินต่อไหมนะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกไหมนะครับนี่นะครับ4ชุดนี้นะครับ ก็นำมาแบ่งปันให้กับสมาชิกนะครับ พิจารณานะครับ ก็นำมาให้พิจารณากันนะครับนี่นะครับเด่นหลักร้อย18นะครับ98นี้ซึ่งมันจะมาคู่กันอยู่แล้วนะครับ10หน่วยครับ9889นะครับ โอเคครับก็ถ้าใคร ถูกใจนะครับถูกใจครับ ก็จัดไปได้เลยครับผม ก็นี่ครับ4ชุดนี้เท่านั้นนะครับ ก็ส่วนตัวนะครับก็ ส่วนตัวนะครับชอบที่ ในชุดนี้นะครับ19198นะครับเนี่ย189นะครับก็ใครชอบเบิ้ลหามก็นี่นะครับ2ชุดนี้นะ โอเคครับ ก็คำเตือนครับคำเตือน ก็สูตรที่นำมาแบ่งปันให้ดูกันครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ซึ่งสูตรจะเดินได้หรือไม่นะครับ ก็สมาชิกพิจารณาดูกันก่อนนะครับ ก็ เล่นเอาสนุกก็พอนะครับอย่าไปจริงจังอะไรมากนะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วนะครับแม้กระทั่งชีวิตของคนเรานะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดเนาะ ก็ถ้าตรงกับเลขที่เราชอบนะครับอันนี้ หาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ได้เลยนะครับถ้าตรงกับเลขที่เราชอบนะ โอเคนะครับนี่ครับ4ชุดนี้เท่านั้น ครับก็ส่วนชุดสรุปนะครับแบบนี้นะครับจะมาคัดเน้นๆให้นะครับจะมาเจาะลึกทีเด็ด3ตัวบนตรงๆให้นะครับในงวดประจำที่16 มีนาปี 65 นะครับ ก่อนนี้ครับงวดที่แล้วนะครับใครที่ตามชุดสรุปนะครับโค้งสุดท้ายนี้นะครับที่จะฟันให้ไว้นะครับเนี่ย3คู่นี้ครับใครชอบคู่59เนี่ยครับก็น่าจะได้เฮกันไม่น้อยนะครับเนี่ยก็จะมีแค่459กับ059เท่านั้นเองครับเห็นไหมครับถ้าคนที่ชอบนะครับคู่นี้ครับ59นะครับนี่ครับตัวฟันก็จะมีแค่2ชุดนี้เท่านั้นเองครับ โอเคนะครับ ก็เราจะได้แบบนี้นะครับนี่ของงวดที่แล้วนะครับ905นะครับ ก็ จะไม่เชื่อก็ได้นะครับ ก็ซึ่ง มันเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าใครไม่เชื่อก็แค่ ดูผ่านไปนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่นะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ก็เล่นพอเอาสนุกนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ให้คิด ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจและขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีสุขกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ